สวัสดีค่ะแม่จอยค่ะ
ค่ะหวัดดีค่ะลูกอยู่ดีมีแห้งเนาะเป็นจังได
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จอยค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเป็นคลิปแรกของคุณแม่ในงวดนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขแม่จอยนี่เข่าเลขวิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะเขาแต่เลขวิ่ง
คุณแม่บอกว่าฟันเก่าก็คือเก่านี่คุณแม่ให้วิ่งเลยคุณแม่ว่าค่ะ
แม่นแม่นแม่นแม่ว่าให้วิ่งไปเลยฟันเก่าวิ่งไปเลย
ฟันเก่าคุณแม่ว่ามักแห้งว่าสันเด่นเก่าว่าสัน
จ้ะ ค่ะ
เข่าของคุณแม่เต็มๆเลยเนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะละงวดนี้มาตามคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ฝันเมื่อใดนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ลูก
เมื่อคืนล่าสุดเลยเนาะ
นั่นบ่ แม่นฝันเมื่อคืนแม่ก็คิดอยู่ว่าต้องมีผู้มาล่ะแม่ว่า
ค่ะ ค่ะเช้านี้มาตาม
แม่แม่จ้ะ
มื้อนี้วันที่
มื้อนี้วันที่เจ็ดลูก
วันที่เจ็ดค่ะเป็นวันเสาร์เนาะ
ค่ะ แม่นแม่นค่ะลูกเออ
ค่ะวันเสาร์ที่เจ็ด มาสวยแน่มาช่วงบ่ายๆเพราะว่ามีบุญสังฆทานอยู่บ้านค่ะท่านผู้ชมแอดแอดยากเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าจ้าจ้า ค่ะ
ค่ะยากเพราะว่าได้ร่วมทำบุญกับเพิ่นแจกสังฆทานนะคะ
อืมจ้าจ้า
ทำทำลงทานเนาะ
เออสาธุสาธุเนาะ
ค่ะ ก็เลยก็เลยมาตามคุณแม่คำแน่เนาะค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะเป็นจังไหนเว้าสู่ฟังแน่
เมื่อคืนแม่ฝันเห็นแม่อีแม่มาภาษาแม่มาผีแม่มาหาโอ้ยไปจังไดอีแม่บ่เคยมาจักเที่ยอันก็เลยว่าเรามาแล้วเราไปนำเอาผัวเก่าแม่มานำมานำกันลูกมาแม่เอามาหยังเอามาตัวเราว่าแม่ไปนำหามันแล้วว่ะ
อืม ค่ะ
เอออีแม่ไปนำมาแล้วก็มาไปอยู่อยู่เฮือนหลังเก่าลูกเฮือนหลังใหญ่เฮือนหลังแม่นั่น
ค่ะ
เอออยู่เฮือนหลังเก่า
อืม
จังว่าแม่โอ้ยจังไดก็การันตีคือเก่า
ค่ะเว้าความฝันให้มันจบก่อนคุณแม่เป็นจังได
บาดนี้ มาบาดนี้ผัวมาบาดนี้มันละเสียเงินแม่แม่ว่าใช้เงินแม่แม่ก็เว้าหยาบๆเนาะใช้เงินกูเด้ว่าซั่น
ค่ะ
มันก็ว่าเอาไว้เทิงเฮือนตัวจอยมันบ่า
อืม
ไปหาอยู่เทิงเฮือนก็บ่มีอยู่เฮือนแม่ตะกี้เฮือนหลังสูงสองชั้นเนาะอันไปหาบ่มีก็ว่าบ้ามันคือตัวแต่แม่เพิ่นลงไปข้างล่างใส่เงินมันนี่เบิ่งกระเป๋าแม่ว่าแม่ก็เลยไปดึงกระเป๋าเงินนี่กระเป๋ากางเกงมันเป็นกระเป๋ากระเป๋าแม่ซื้อให้ตั้งแต่อยู่นำกัน
ค่ะ
กระเป๋าใบน่ะบัดนี้เปิดออกมานางเอ้ยเพิ่นเอาไปตองห่อเงินโปกไว้แต่เสียงแม่น่ะแม่
อืม ค่ะ
แม่ดึงออกมาแน่บักใหญ่แม่ก็ดึงออกมามัดโธ่มึงเสียงกูปานนี้บ่แม่ว่า
อืม
มีแต่เงินใบพันราชการที่เก่า
รัชกาลที่เก้า
แม่นแม่แต่เงินตัวนั้นเลยลูกบัดนี้แม่แล้วว่ามันบ่ได้เสียงดอกมันเอาไว้หั่นล่ะเพิ่นว่าเออเพิ่นพาเขามาแม่บ่มาให้หยังปะสิพาขึ้นไปหาเมียเจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นได้เมียอยู่อัน
อืม อืม
อันอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
มาน้ำเพิ่นเมื่อคืนนี่แม่ก็ว่ามึงกูสิไปแม่ก็พาไปไปรอห้องนั่นน่ะสิเป็นห้องคือห้องคือจังอยู่หน้ากับพ่อแม่แม่ว่าง่อยอยู่หั่นล่ะแม่ว่าลูกบ่เว้าบุญบาปแม่เอาตีนทำมันตกน้ำทวนมันก็ดิ้งดิ้งดิ้งลงไปเลยไหนน้ำใสๆน่ะแม่ก็เห็นมันไปโดนเติมมันก็โผล่ขึ้นมาหัวมันน่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
มันก็ขึ้นฟังไปหาเมียนก็
อืม
แม่เอาตีนทำลงอีหลีเด้ลูกแม่แม่เว้าเอาเด้
ค่ะ ค่ะ
เออบัดนี้มาเห็นแม่บัดแม่มันไปแล้วล่ะว่าซั่นเออไปก็สร้างมันเถอะลูกแล้วว่าแม่ก็สิไปคือกันแล้วล่ะว่ะ
อืม
แต่เนี่ยแม่ก็เสด็จขึ้นเลยลูก
ค่ะ
แม่ตีนทำลงอีหลีเด้
อืม
มองแม่ตีนทำลงมันสิมีต้นมะพร้าว
ค่ะ
ทำปึ้งลงเลยมันก็หมดสักดีๆลงเลยเด้
ค่ะ
ขึ้นมาโคแต่หัวมัน
อืม
ห้วยบ่าขึ้นบางทีหนึ่งมันสิมีหนึ่งบ่นะแม่ว่า
ค่ะ ฝันส่ำนี้บ่คะ
บาด เออแม่ฝันสำนีอีหลีลูกแม่ก็หูเมื่อแม่ตื่นมาเฮ้อเด็กได้เลยเว้ยเพิ่นว่า
อืม อืม
อีหลีได้ลูกแม่กำลังมาฝันเมื่อคืนแต่ตั้งแต่เลขออกเท่าป่านนี่
ค่ะ ค่ะ
มาอีหลีเมื่อคืนแม่นั่นมากเลขแค่
ตัวใดล่ะบัดนี้
แม่มาเก้า
มาเก่าแห้ง
แม่นมาเก้าล่องสาม
งวดนี้ก็ฟันเก่าอีกคือเก่า
ฟันเก่าล่องสาม
อืม ฟันเก่ารองสามเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นเลขวิ่งแม่นบ่
แม่นเลขวิ่งลูก
เลขวิ่งนี่ให้เด่นเก้ารองสามเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ บ้านนี้
แม่มาไง
เลขตีจากฝันเด้บัดนี้สิให้ตัวใด
เลขที่จากฝันนั่นบอกผัวเก่าแม่ก็เก่าเนาะ
ค่ะ
แม่ก็เก่าผัวเก่ามาเลขตัวเก่ามันสิบ่มานำบ่ลูก
อืมก็บ่แน่เนาะ
แม่ว่า จังมันสิเก่าตัวใด
ก็เก้าอันเด้ตัวเก่าแม่นบ่
น้อเก่าเนาะ
งวดว่าหันมีเก่าอยู่บ่คุณแม่
เก่า มีละมีละเนาะ
เก่าเนาะ
เออมีมันเก่าซีนนี่ลูก
ค่ะ อืม
เออมี
ค่ะ
แม่แม่สิตีว่าจังไดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งบ่หรือเก้าสามแม่ว่านะแม่คิดว่า
ค่ะ
แต่คิดเพียงแม่คิดเด้
ค่ะ แต่ว่าให้เด้บัดนี้สิให้ตัวใด
คันสิให้น่ะบ่
ค่ะ
ห่วยแม่ก็
ถ้าสามตัวนี่ให้ตัวใดสามตัว
คันสามตัวแม่เนาะแม่แม่นี่แม่แม่แม่สิตีเป็นสี
ค่ะ
ผู้ชายน่ะแม่แม่แม่ว่าคิดว่าเป็นหาคือหกผู้ชายเด้
เอาตัวที่เจ้าของมั่นใจ
แม่เอาตัวมั่นใจกันแม่คิดว่าสี่สี่หกเก้าบ่ไม่ใช่เอาเป็นเก้าเอาเป็นหกสาผู้ชายใส่หาใส่หกนะลูก
ค่ะ คุณแม่สิให้สี่หกเก้า
แม่
เลขสามตัว
แม่มันสิเป็นจังไดแม่
บาดนี้สองตัวเด้บัดนี้
สองตัวกันนี่แหละเด็กคันสองตัวเนาะคันตัดออกคัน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 ว่าแม่มักเดี๋ยวนี้ได้
ค่ะ
แม่สิมัก เก้าสามสามเก้าที่แล้วแม่มากับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่มักเก้าสามกับเก้าหนึ่ง
แม่ แม่น
เก้าหนึ่งกับเก้าสามเนาะเป็นเลขที่แม่มักถ้าสองตัว
แม่น แม่นก็แม่มีลูกน้อยนำนะโอ้ยแม่ลุงบอกว่ามีลูกมีลูกชาย
ในความฝันบ่
แม่นมีลูกชายชายก็คือลูกเณรแต่บ่แม่นลูกเณร
อืม
ยืนจับแขนแม่อยู่
อืมค่ะ
เจ้าแม่ก็เลยสิตีใส่กันกับตัวนี้
ค่ะ
จังสั่นดีดูดิ
ในความฝันนี่คุณแม่นี่ฝันว่าเจ้าของมีลูกนำแต่ว่าลูกนี่เป็น
แม่น ลูกเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายประมาณจักปี
แต่ประมาณสูงส่ำนี่มาแม่นลูกเณรก็บ่แม่นลูกเณร
ค่ะ
แม่ว่า
ก็คุณแม่สิว่าลูกเณรเพราะว่าหลานชายของคุณแม่เนาะเพิ่นไปบวชเป็นเณรค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เพิ่นเป็นเณรอยู่เนาะ
แม่นแม่น แม่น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  แม่เพิ่นเป็นเณร
คุณแม่เพิ่นก็เอ้ยเอิ้นว่าลูกเณรย้านท่านผู้ชมเพิ่นบ่เข้าใจเนาะค่ะ
จ้าจ้าลูก
ค่ะความหมายของคุณแม่หมายถึงว่าเด็กน้อยที่อยู่ในฝันน่ะ
แม่
ที่ฝันน่ะเป็นลูกของคุณแม่
แม่นแม่
แต่ว่าหันสูงประมาณ
ประมาณนี้
ลูกชายของคุณแม่เนาะหลานชายของคุณแม่ค่ะ
แม่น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  แม่น
ก็สิประมาณจักปีคุณแม่สิบปีบ่
ห่วยแม่เห็นมันบ่สูงแฮงมันประมาณสามสี่สี่ปีนี่
สามถึงสี่ปีเนาะ
แม่นมันอยู่ประมาณนี้
ค่ะสามถึงสี่ปีคุณแม่ว่า
เออ อือ แม่ฝัน
อืมคุณแม่ก็เลยให้เป็นหนึ่ง
แม่น
คุณแม่น้ำเก่า
แม่น
เป็นผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
เป็นเก่าหนึ่ง
แม่น
บานนี้เก่าสามได้ตีมาจากไส
เก้าสามแม่ก็ตีออกจากอันมันแม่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 สิเอาเก้ามาใส่สามจังซี่นะลูกเพราะว่าสามแม่ก็มักอยู่นะ
อืม
สามแม่มักอยู่แต่แม่ก็
อ๋อจับเก่ากับสามใส่กันอ๋อ
แม่นแม่มักอยู่เด่นมีเก้ามีสาม
ค่ะเลขวิ่งให้เก้ากับสาม
แม่น แม่น
แต่คุณแม่ก็เลยจับเลขวิ่งนี่มาใส่กันคู่กัน
แม่นแม่จะจับจับใส่คู่กัน
ค่ะ แต่ว่าเลขตีจากฝันนี่ก็คือเลขสามตัวแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นมันจักสิจังใดแม่ก็บ่ฮู้เนาะ
เลขสามตัวคุณแม่ให้สี่
สี่อันหกเก้า
สี่หกเก้า
แม่น
สี่หกเก้า
แม่น
คุณแม่ว่าถ้าคุณแม่ฝันเห็นผีแม่มาหายามใดมันมักเป็นเก้าศูนย์
มักเป็นเก้า
คุณแม่สิ
บ่บ่เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งไปจั่งซั้นนะลูก
อืม
คันเห็นแม่เด้
ค่ะ
กะกะให้เพิ่นอันนี้
ในความฝันศูนย์บ่บัดนี้ในความฝันคุณแม่ศูนย์บ่
บ่ศูนย์ในลูกเว้ากันม่วน
อ๋อบ่ศูนย์แม่นบ่อืม
บ่เว้ากันม่วนแม่ก็ว่าไปซะแม่ว่า
ค่ะ
แต่แม่ตีนถีบลงนั่นแม่ก็ยืนเบิ่งซื่อๆ
อืมแต่ว่าหันบ่ศูนย์อืม
บ่ศูนย์บ่หยังแม่น แม่ตีนถีบลงอีหลีเด้
ค่ะ คุณแม่ก็เลยบ่ให้ศูนย์มาเนาะ
แม่น
บ่ให้ศูนย์มา
จักสิว่าจั่งใดแม่ก็บ่รู้แต่แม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 ่เลาตายแล้วมันก็ต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ผู้เพิ่นไปพิจารณาเอาซะ
อืมถ้าเพิ่นมักก็ให้เพิ่น
แม่ แม่น
จับไปเนาะ
แม่นลูกแม่น
ค่ะเป็นแนวทางของแม่จอยค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
แม่
ถ้าท่านผู้ชมเนาะค่ะฟังความฝันของคุณแม่แล้วตีตัวเลขแตกต่างจากคุณแม่คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยกันว่า คุณแม่ฝันแบบนี้ท่านผู้ชมสิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขของคุณแม่นี่ให้มากก็คือสี่หกเก้าเนาะค่ะเลขสามตัวสองตัวก็สิเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าสามคุณแม่ให้มา
จ้าจ้า แม่นแม่น แม่น แม่นแม่แม่ให้เท่านั้นล่ะลูก
เลขวิ่งเด่นเก้ารองสามเนาะค่ะ
เด่นเก้าเลยแม่แม่เด่นเลยว่าเก้านี่
ค่ะ
แม่ฝันอุ้ยเห็นคักเห็นแหน่
ค่ะ
แล้วออกมาจากจำศีลล่ะ
อืม
แล้วมาหา
ค่ะ เป็นแนวทางของแม่จอยค่ะ ในงวดนี้ค่ะ
จ้ะ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่มีดอกลูก
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่จอยหลายๆบ่แพงแนวทางค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะหวัดดีจ้าจ้า
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จอยค่ะ ในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ แม่จอยนี่เพิ่นฝันเห็นผีแม่เพิ่นเพิ่นว่ามาน้ำกันกับผัวเก่าเพิ่นเนาะค่ะ ในความฝันนี่ผีแม่นี่ไปส่วนเอาผัวเก่ามาเพิ่นว่าค่ะ มาน้ำกันละผัวเก่านี่ก็เอาเมียใหม่มาพร้อมเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ แม่จอยนี่ฝันเห็นผีแม่ออกจากจำศีลแล้วว่าสั่นมาหาเพิ่นแล้วก็ไปเอิ้นเอาผัวเก่านี่มานำผัวเก่านี่ก็เอาเมียใหม่มานำว่าสั่นถ้าฝันแนวยามใดเลขสิมาตัวเก่าเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ ในความฝันนี่แม่จอยนี่ก็ได้มีปากเสียงกันกับผัวเก่าเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็ผัวเก่านี่มาฮอดก็มาลอยเอาเงินของแม่จอยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันลอยเอามีแต่เงินใบพันเพิ่นว่าเป็นปึกเป็นปึกเพิ่นว่าเป็นแหนบเป็นแหนบผัวเก่านี่เอาใบตองนี่ห่อเงินใบพันนั่นเนาะค่ะ เตรียมที่สิลอยเอาของแม่จอยแม่จอยนี่จับได้เนาะค่ะ จับได้ก็เลยถีบผัวเก่านี่ตกน้ำเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันถีบผัวเก่าตกน้ำเนาะค่ะ ในความฝันนี่แม่จอยนี่มีลูกนำเพิ่นว่าค่ะ มีลูกนี่เป็นลูกผู้ชายเพิ่นว่า อายุประมาณ สามสี่ ปีนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ แม่จอยก็ฝันบ่ยาวเพิ่นว่าฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะแม่จอยก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือสี่หกเก้าเนาะค่ะสี่หกเก้านี่เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นว่าผู้หญิงนี่น้ำสี่เนาะค่ะ ผู้ชายนี่ผัวเก่าเพิ่นน้ำหกเพิ่นว่า แม่เพิ่นนี่น้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็นสี่หกเก้าเนาะค่ะ เลขตีจากฝัน แล้วก็อายุของผีแม่นี่ เสียชีวิตตอนเก้าสิบปีเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เก้าศูนย์กันมานำติดมานำเนาะค่ะ แล้วก็เก้าสามนี่ก็เป็นเลขมากเพิ่นว่ามากแห้งเพิ่นว่าค่ะ เลขมากก็คือเก้ากับสามมันก็เลยจับใส่กันเนาะค่ะ เป็นเก้าสามส่วนเก้าหนึ่งนี่เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าเพิ่นนี่น้ำเก่าเนาะค่ะแม่จอยนี่น้ำเก่าเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าแล้วก็มี ลูกในความฝันนี่แม่จอยนี่มีลูกผู้ชายเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้ติดไว้เป็น หนึ่งเนาะค่ะเป็นหนึ่งนำเพราะเพิ่นยืนเฮียงกันอยู่เพิ่นว่ากับเด็กน้อยผู้ชายหรือว่าลูกผู้ชายนั่นเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าหนึ่งเลขสองตัวตีจากฝันเนาะค่ะส่วนเก้าห้าสี่นี่เป็นตัวกันเพิ่นว่ากันไว้นำแน่เนาะค่ะหลังจากได้เว้าได้คุยกันแล้วเนาะค่ะ หลังจากถ่ายคลิปแล้วแม่จอยว่ากันไว้แน่ก็คือเก้าห้าสี่เพิ่นว่าค่ะ เป็นหยังจังว่าสั่นเนาะค่ะผู้เฒ่านี่น้ำเก่าเพิ่นว่าแล้วกับผัวเพิ่นนี่ถ้าตีอีกอย่างหนึ่งผู้ชายก็น้ำซีน้ำเพิ่นว่าค่ะแล้วก็มากับผู้หญิงเนาะค่ะผู้หญิงนี่ก็คือเมียใหม่เนาะค่ะ อาจสิเป็นสี่ก็ได้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเป็นเก้าห้าสี่เป็นตัวกันเนาะค่ะเลขสามตัว ส่วนเลขวิ่งนี่แม่จอยเพิ่นให้เก้าเนาะค่ะเด่นเก้าร่องสามเพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขวิ่งของเพิ่นในงวดนี้มักแห้งเพิ่นว่าเก้าร่องสามนี่มักแห้งมาแท้เพิ่นว่าค่ะบ่ตัวใดกับตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของแม่จอยค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จอยสุขุสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะ ค่ะอย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ